ก็จั่งแม่นตั้งเค้ารู้เวลาคักเนาะ ค่ำมาแลงมาก็ได้
มืดอึกคืออึกคือมาโลด
ว่าล่ะเนาะ หน้าฝนแล้ว <laughs> สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะนี่สิมาเฮ็ดแนวกินให้
เนาะ
ก็จะเป็นเมนูคอหมูย่างจ้า นี่เราก็สิเฮ็ดเมนูคอหมูย่าง คอหมูย่างนี่ก็ซื้อมาไว้แต่โดนแล้วล่ะจ้าไปไงถามลูกชายว่าอยากกินหยัง
ข้าง คน
ลูกชายว่าอยากกินคอหมูย่างพะนะ คุณแม่ก็เลยระลึกชาติได้ว่าคอหมูย่างอยู่ในตู้แช่
มี
อีแม่นี่ก็จัดเลยจ้า เอาคอหมูย่างมาอั่นหมักเลยจ้า จากนั้นเราก็ปรุงรสจ้า
จาน
ปรุงรสก็สิมีซอสฝาเขียวจ้า แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ใส่อั่นรสดีจักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ผงชูนิดนึงจ้า ผงนัวจักหน่อยจ้านี่ แล้วเราก็คนให้เข้ากันจ้า จากนั้นเราก็สิเอาไปไว้ในตู้เย็นหมักไว้แช่ไว้ในตู้เย็นประมาณยี่สิบนาทีจ้านี่ยี่สิบนาทีเราก็เปิดตู้เย็นออกมาจ้านี่
จ้า ครบ
แล้วแล้วเราก็เอาหมูออกมาย่างจ้าบัดนี้ นี่เราก็สิบ่ได้ย่างใส่เตาถ่านเดะจ้า เราก็สิเอาอบไปเลยจ้า เอาใส่หม้ออบเลยเนาะ นี่จ้า เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดหม้ออบจ้า หม้ออบลมร้อนนี่ อันนี้ก็วิธีง่ายจ้า สะดวกแล้วก็บ่มีควันนำจ้า บ่แม่นหยังดอกหวา ฝนมันตกก็เลยเอาใส่อั่นเตาถ่านบ่ได้ <laughs> ก็เลยได้เฮ็ดอบหมูจ้า อบหมู คอหมูย่างจ้า อันนี้เราก็สิตั้งเวลาไว้ประมาณสามสิบนาทีจ้า
อา
พอครบสามสิบนาทีเราก็เปิดฝาออกเลยจ้า
ค่ะ
แล้วแล้วเราก็เอาหมูออกมาจ้า อู้ย กลิ่นหอมหอมจ้าพี่น้อง พู้นน่ะสีสันว้าดเป็นตาแซ่บคัก หอมหอม อื้อ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะ โอ๊ย กินกับจ้ำกับแจ่ว กับผักสดนี่แซ่บแซ่บจ้า แล้วแล้วเราก็เอามาหั่นจ้า หั่นตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่เรามักเลยจ้า เราก็หั่นไปจ้า อันนี้ก็สิเฮ็ดตอนบ่น้อยบ่ใหญ่จ้า เพราะว่าอั่นเฮ็ดให้ลูกชายกินนำเนาะ เราก็สิเฮ็ดตอนน้อยน้อยจักหน่อยหนึ่งจ้า นั่นล่ะหวากลิ่นมันหอมหลาย ลูกชายเปิดประตูออกมา กลิ่นอะไรคุณแม่หอมจังเลย คุณแม่ทำคอหมูย่างหอมหอม
พู้นน่ะเพิ่นญ้องกิน โอ๊ย ญ้องกินเป็นตาหน่าย <laughs> แม่ก็บ้าญ้อง อุ๊ย หอมอร่อยจริงๆใช่ไหมลูก พู้นแหล้ว จากนั้นพอเราหั่นเสร็จแล้ว เราก็เอาใส่จานเลยจ้า
ก็จัดจานให้สวยงามจ้า
ต่อไปสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำจิ้มแจ่วจ้า กินหมูย่างบ่มีน้ำจิ้มแจ่วนี่บ่ได้เดะจ้า
เหมือนขาดเธอเหมือนขาดฉันล่ะเนาะ พู้นแหล้ว <laughs> อันดับแรกเราก็ใส่อั่นพริกผงเลยจ้า พริกป่นจ้า ใส่สักสองช้อนจ้า แล้วเราก็ใส่น้ำปลาลงไปจ้า บีบบักนาวใส่ แล้วก็ใส่ผงนัวจ้า แล้วก็คนคนคนจ้า แล้วแล้วเราก็หั่นผักชีจีนกับต้นหอมจ้า
หั่น
นี่ เพื่อความอร่อยและสีสันที่สวยงามจ้า <laughs> เสร็จเรียบร้อย กลมกล่อมมากน้ำจิ้มแจ่วของเรา นี่จ้า โอ้ย เป็นไง เป็นตาแซ่บบ่จ้า พู้นน่ะ เราหั้นเฮ็ดบ่หลายเดะนี่ เรียบร้อยจ้า คอหมูย่างอร่อยอร่อยจ้า มาจ้า